สวัสดีครับพบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผม วันนี้เราเอาผลไม้มาให้คุณแม่แอนนานะครับผม ที่ขายได้เมื่อวานนะครับผม เราก็ เก็บมาให้คุณแม่แอนนาด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ทานอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม วันไหนเรา ได้ขายเราก็จะแบ่งมาให้คุณแม่แอนนาด้วยนะครับผม ให้คุณแม่แอนนาได้ทานด้วยนะครับผมเหมือนกับน้องๆนะครับผมจะแบ่งเท่าๆกันนะครับผม โอ้ทานเร็วมากนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ของเรานะครับผม สำหรับน้องๆช้างทั้ง3เชือกได้ทานนะครับผม ขอบคุณนะครับผมในความเมตตานะครับผมของทุกๆท่านนะครับผม
อันนี้คือไป แต่ว่าไปก็จะแบ่งคะแนนให้ด้วยจริง
ผลไม้นะครับผมเราก็จะแบ่งเท่าๆกันนะครับผม แล้วก็จะแบ่งคะแนนให้กับคุณตาด้วยนะครับผมเอาไว้ เติมน้ำมันนะครับผม เอาไว้ใช้จ่ายนะครับผมในครอบครัวนะครับผม ก็เราก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับผมอาศัยอยู่กับคุณตานะครับผม เราก็จะยังอยู่ด้วยกันนะครับผมมี อะไรก็คอยช่วยเหลือกันแบ่งกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม ที่เมตตานะครับผมและเอ็นดูนะครับผมแล้วก็ ช่วยเหลือครอบครัวของพวกเรานะครับผม ขอให้ทุกๆท่านนะครับผม จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผม กันเป็นเถอะ กัน อันงากัน งากันอันนี้ขอเยลบอยู่ กัน แม่แอนนากินผลไม้นะครับผมอย่างอร่อยอร่อย
นี่นะคะคุณแม่แอนนาได้ทานแล้วนะคะ เอาแบ่งให้คุณแม่แอนนาด้วยนะคะ โอ้ยก้อยมังนาวิสลวาเคลียร์ไหมกู เคลียร์กระมวน ก็นั่งตู้เย็นตั้งดูดีแล้ว กระมวนปืด ไอจูงเตไง ไอเกลอะ อาลูนะบุญเดลนะ นี่นะคะวันหลังเราก็จะพาน้องๆมาเล่นกับคุณแม่แอนนาด้วยนะคะ ติดอร่อยนะคะ
นั่นนะ
ปอ
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เมตตานะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ของเรานะครับผม ขอให้ทุกๆท่านนะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม เราก็แบ่ง มาให้เท่าๆกันนะครับผม เราก็แบ่งมาให้เท่าๆกันนะครับผม ทั้งผลไม้นะครับผมแล้วก็คะแนนนะครับผมเราก็จะแบ่งให้คุณตาด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมขอให้แม่ๆ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม นี่นะครับผม ทานนะครับ เราก็ปอกอ้อยด้วยนะครับผมอ้อยก็ปอกด้วยนะครับ
มันแต่เอา ชีจาไม่ขึ้น
แบ่งด้วย
ชีจาหายเลย
ขอบคุณแม่ๆนะครับผม ทุกท่านที่คอยเมตตาช่วยเหลือนะครับผมครอบครัวของพวกเรานะครับขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ ขอให้ร่ำรวยรวยยิ่งขึ้นนะครับผมขอบคุณครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับผมขอบคุณครับ